สุดปัง เกมเสน่หา ดังไกลถึงแผ่นดินใหญ่ คว้าพระนางสุดฮอต เปิดกล้องรีเมค อีกหนึ่งผลงานที่น่าจับตามองไม่น้อยสำหรับซีรีส์จีนเรื่อง The Game of Blazing Love ซึ่งเป็นการรีเมคจากละครไทยเรื่องเกมเสน่หา ช่องสาม ที่พระเอกเจมส์จิรายุและแต้วณฐพรเคยแสดงเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบแปด และเป็นละครต่างประเทศที่มีความนิยมมากในจีน ได้เรตติ้งไปถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ล่าสุดทางผู้ผลิตยูกุได้มีการซื้อลิขสิทธิ์ไปทำ พร้อมเปิดกล้องเริ่มถ่ายทำกันแล้ว โดยได้สองพระนางสุดฮอต อย่าง ฝานจื้อซิน และเหอรุ่ยเสียน ซึ่งมีกำหนดออนแอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ทางแอปยูกุ งานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันว่าพอเป็นฉบับของจีนแล้วจะน่าดูและสนุกแค่ไหน